ครับสวัสดีครับ พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามรับฟัง กับผมชัช บ้านเชียง ศิลปินมหาชนดีเด่นปี 64 ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ให้ความไว้วางใจมาตลอด ผมเป็น มักในด้านการเขียนเพลงแล้วก็แต่งเพลง ร้องเพลงพร้อมเพื่อว่าสิได้หาแนวเสียงในอนาคตต่อไปอยากให้เป็น แบบอย่างของ เยาวชนรุ่นหลังๆที่สิก้าวเข้าสู่วงการเป็นนักร้อง
ก้ม
ในชีวิตครอบครัว
กราบ มารดาผู้ให้
ใหญ่ของผมก็คือ ตั้งแต่พ่อแต่แม่หันิพ่อได้ถูก
กำเน ด พระคุณสุดแสนประเสริฐ
ย้ายไปอยู่ภาคใต้จังหวัดภูเก็ต
ลูกได้เกิดอยู่ในอุท
ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่จังหวัดภูเก็ตหลังจากนั้นก็ย้ายกลับขึ้นมา
รได้มีวันนี
จังหวัดอุดรธานี
้
แต่ก่อนนี้
เพราะบารมีแม่สอน
หนองบัวลำภูก็อยู่ในจังหวัดอุดรธานีซึ่งอยู่
จะหนาว
อำเภอโนนสัง
เย็น
ก็ได้กลับมา
หรือร้อน
หลังจากนั้นแม่
แม่ป้อนแล้วคอยเยียว
ก็ได้ เลี้ยงลูกมาตลอด8คน
สู
ชาวบ้าน
้ทน
เพิ่นก็ซ่อมเบิ่งอยู่ว่าเอ๊
ดิ้นรนบางครั้งขาดเขิน
ยายนี่เราสิไหวบ่น้อเลี้ยงลูกตั้งว่า8คนลูกเราสิได้ดิบได้ดีจักคนบ่น้อ
แม่เราก็ไม่เคย เม
ผลิสุดท้าย
น มาเกิดที่เราได้
ปรากฏว่าลูกเรา 8คนนั้น
มา
ได้รับ ได้เขาทำงานเป็นข้าราชการนั้นเกือบแทบทุกคนถือว่าเป็นบุญ
หาใครกันเล่า เทียบเท่าแม่เราได้นะ
ล้นเหลือของพ่อของคุณแม่ ที่ได้
หากลืมคุณ
ซอยประคบประหงมดูแลลูกเต้ามา
น้ำตามีวัน
เลยเป็นต้นเหตุของ
หล่น
เพลงพระคุณแม่ซึ่งชัช บ้านเชียงได้กลั่นกรองจากชีวิตแม่
ถูกหรือผิด ไม่คิด
ชีวิตจริงของเพิ่น
จะซ้ำเติมใคร
เลี้ยงลูกมา ทุกสิ่งอย่างเพิ่นให้มาตลอด
แม่เรายังให้
ก็เลยได้เขียนเป็นบทเพลงว่า
อภัย
พระคุณแม่
น้ำใจ
ถือว่าแม่เนี่ยเป็นพระในบ้าน
เปี่ยม ล้น
ก็อยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังเบิ่งว่า
จะดีหรือชั่ว
เนื้อหาสาระเป็นจั่งใดมันถือกับ
แม่ตัวไม่ให้มอง
ชีวิตของเจ้าของบ่เพราะเฮาเขียนจากชีวิตของชัชบ้านเชียง
มน ถึงครายามลูกอับจ
ขอเชิญพี่น้องบ้านเฮาได้รับฟัง
น แม่โดนให้คิดถึงบ้าน ต่างไป หลงไหลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คงลืมผู้ให้ชีวิต คิดดูเถิดนะลูกหลาน ไม่เคยดูแล